สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ถ้าผมสามารถใช้ใช้ไอเทมนี้แล้วผ่านด่านนี้ไปได้ ทุกคนต้องกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ผ่านด่านแรกมาได้แล้วทุกคน แล้วอีกอีกข้อหนึ่งคือถ้า ถ้าผมตายเกินห้าครั้ง ผมต้อง ต้องอะไรดี อ๋อทุกคน เดี๋ยวอ๋อเฮ้ย ไม่ทันขาดคำเฮ้ย ตายแล้ว อ่ะ อันนี้ถือว่าไม่นับนะทุกคน ไป ไปต่อ ตาย ตายไปหนึ่งครั้งแล้ว มีคนตายด้วยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เกือบตายทุกคน เฮ้ย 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 ตายไม่ได้นะเฮ้ย ตายเกินห้าครั้ง เฮ้ย เออ รอด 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 โชคดี แบบที่ผมเล่นก็จะเป็นแบบจักรยานแห่งนรกนะครับ ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Bike of Hell นะครับทุกคน เฮ้ย ยังไม่อยากตายทุกคน เฮ้ย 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 รอดเฉย เฮ้ย รอดอีกแล้ว อุ้ย มีคนหัวร้อนบ้างไหมเนี่ย ถ้าผมแพ้ผมต้องเปิดหน้านะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย รอดเฉย ซึ่งทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมผมกระโดดสูง ทั้งที่ผมไม่มีไอเทมแล้ว เข้าใจเขาว่าบั๊กไหมทุกคน มันบั๊ก มันบั๊ก อย่าไปบอก อย่าไปบอกคนสร้างล่ะ เดี๋ยวมันแก้ เดี๋ยวมันแก้ทุกคน เฮ้ย ไม่ตายครับคนหนูไม่ตาย ตอนนี้ผม ผมอยู่เป็นอันดับหนึ่งเลย ต้องถึงให้ได้ เพื่อความอยู่รอดของหน้าตาที่ไม่มีวันเปิดเผยครับทุกคน แต่ถ้า ถ้ามันเสียเวลาเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปเปิด เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้นะครับทุกคน ถ้า ฟังไปมันก็เบื่อไง เออ คนดู ก็บอกว่าโอ้เบื่อโอ้ไม่มีอะไรอ่ะเงียบเงียบ อีรอดลีรอดลีว้าย เฮ้เฮ้เฮ้ มีคนเสียใจด้วยเหรอ เฮ้ย เออ สองตาลีว เฮ้ย เอาผมรอดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่อยากเปิดหน้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อีลีวมีอะไร หมายไว้ว่าเฮ้ย เฮ้ยรอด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  รอดรอดผมรอด รอดรอด อุ้ยรอดเลี้ยว แต่ว่า เออเออ ตาย มา ได้แล้วทุกคน อุ้ย เอาก็สำหรับวันนี้ผมขอขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ